สวัสดีครับ ก็เฟรมนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับ หก ข้อนะครับที่ทำให้ช่วยลดไขมันนะครับ แล้วก็ลดพุงของเราเนาะให้มันลดลงนะครับ ผมสำหรับคนที่แบบว่ามีพุงหรือว่าไขมันเยอะอะไรประมาณนี้ครับ ก็เอา หก ข้อนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ โอเคครับ หก ข้อนี้ผมก็ ก็ทำอยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่งทำให้ผมแบบมีเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับ body fat ที่ต่ำนะครับ ก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตอนนี้นะครับ ก็โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนเข้าเรื่องนะ เราจะต้องรู้จัก calorie deficit ก่อนนะครับ ก็คือ การที่เราจะลดไขมันลดพุงครับ มันก็เกิดจาก calorie deficit เนี่ยแหละครับ ก็คือ calorie out นะครับ มากกว่า calorie in นะครับ calorie out คืออะไร ก็คือการที่เราใช้พลังงานออกไปนะครับ อย่างเช่นพวกออกกำลังกาย พวกทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ใช้พลังงานออกไปนะครับ ส่วน calorie in ก็คือการที่เราได้รับสารอาหารเข้ามาในร่างกายของเรานะครับ นี่คือ calorie in เนาะ calorie deficit ก็คือเราใช้พลังงานมากกว่าที่เราได้รับเข้ามานะครับ ไม่งงนะ โอเคนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คือการดื่มน้ำเยอะๆนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ คือร่างกายของมนุษย์เราอ่ะจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักนะครับ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็การที่เราดื่มน้ำเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เรากระตุ้นระบบเผาผลาญนะครับ แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ลดอาการท้องผูกเนาะ ยังช่วยในการลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคต่างๆนะครับ อย่างเช่นแบบโรคความดันโลหิตเนาะ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากินน้ำก่อนอาหารหรือกินน้ำในปริมาณที่เยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะกินข้าวอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราอยากอาหารลดลงนะครับ อยากของหวานอะไรเงี้ยลดลงทำให้เรากินได้น้อยลงนะครับ แล้วก็เมื่อเรากินได้น้อยลงใช่ไหม มันก็จะทำให้เราได้รับแคลอรี่เข้ามาลดลงนะครับ ก็เป็นสาเหตุทำให้เราลดน้ำหนักได้นะครับ ก็ปกติผมจะกินน้ำอยู่ประมาณแบบ สี่ ลิตรเลยนะครับ ประมาณแบบอย่างต่ำแบบ สามจุดห้า ถึง สี่ ลิตรต่อวันนะครับ ก็เราควรจะกินน้ำให้เยอะๆขึ้นกว่าเดิมนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือการลดหรือการเลิกกินพวกของทอดของมันของหวานนะครับ หรือพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารจังฟู้ดต่างๆนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันเลยนะว่าที่เราแบบมีไขมันสะสมหรือที่เราอ้วนขึ้นน่ะ ส่วนหนึ่งมันก็มาจากพฤติกรรมการกินของพวกนี้นะครับ ก็เมื่อร่างกายมันแบบเผาผลาญไม่หมดอ่ะ มันก็จะเก็บไว้ตามร่างกายต่างๆนะ บางคนก็จะเก็บไว้ที่พุง เก็บไว้ที่ขานะครับ หรือเก็บไว้แบบตามหน้าแขนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือร่างกายมันเผาผลาญไม่หมดเนาะ ช่วงแรกๆนะครับ เราก็ใช้วิธีการลดก่อนก็ได้เนาะ อย่างคนที่แบบกินน้ำหวานทุกวันอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบช่วงแรกๆอาจจะเป็นวันเว้นวันนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ อย่างกลายเป็นสองวันกินครั้งหนึ่ง หรืออาทิตย์หนึ่งกินครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ พวกของทอดของมันก็เหมือนกันนะครับ ก็พยายามลดเนาะ ก็ผมไม่ ไม่ได้บอกว่าให้ให้เลิกกินเลย อย่างที่ทุกคนรู้ครับ ก็คือมันอร่อยเนาะ ก็คืออย่างผมอะผมก็กินเหมือนกันนะครับ พวกผมเป็นคนที่ชอบกินแบบ เค เอฟ ซี มาก
น้องมาเว้ย เออ กล้ามแบบว่าแบบคุณคิดยังไงที่ไปช่วงนี้ครับ
นะครับ ก็จะกิน เค เอฟ ซี อาทิตย์หนึ่งแบบน่าจะเป็นอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งครับ มื้อหนึ่งหรือแบบสองอาทิตย์มื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจริงๆมันกินได้นะครับ ก็คือเราควรที่จะ กินในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ผมก็พยายาม balance พวกสารอาหารพวกนี้ดีๆนะครับ ก็จริงๆกินได้นะครับ ในปริมาณที่เหมาะสมมันก็จะไม่ได้ส่งผลทำให้เราแบบอ้วนนะครับ ผมก็ฝากเอาไว้ ข้อที่สามนะครับ ก็คือการกินพวกผัก ผลไม้นะครับ ให้มากขึ้นพวกไฟเบอร์สูงๆอะไรเงี้ย ก็คือ ผักผลไม้นะครับ มีวิตามินและแร่ธาตุแบบเยอะมากๆนะครับ พวกผักผลไม้มันจะช่วยให้เรา มันจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญนะครับ ตุ้นกระตุ้นระบบขับถ่ายเนาะ ลดอาการท้องผูกด้วยนะครับ แล้วก็ ยังมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ทำให้เราแบบว่า ลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคร้ายๆต่างๆด้วยนะครับ ก็คือพวกผักผลไม้ ก็ไม่ได้ว่ากิน พวกผลไม้อะไม่ได้กินในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ไม่ได้แบบเยอะเกินไป เพราะว่าพวกในผลไม้ หลักๆก็จะมีน้ำตาลอยู่เนาะ ก็กินในปริมาณเหมาะก็พอนะครับ ก็ โดยปกติคนเราก็ไม่ค่อยได้กินแบบพวกผักผลไม้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็แค่กินให้มากขึ้นนะครับ อย่างผมก็จะกิน กล้วยนะครับ แอปเปิ้ลอะไรเงี้ย ก็จะกินวันละประมาณหนึ่งลูกสองลูกอะไรแบบนี้ครับ ก็ กินประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็คือการกินโปรตีนให้มากขึ้นนะครับ อ่าก็พวกโปรสารอาหารโปรตีนก็พวกแบบเนื้อสัตว์เนาะ เนื้อนมไข่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ พวกโปรตีนเนี่ยมันจะใช้เวลาย่อยนะครับ ค่อนข้างนานกว่าพวกสารอาหารอื่นๆ อย่างพวกแบบคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันนะครับ โปรตีนมันจะใช้เวลานานกว่า ทำให้เราแบบพอกินโปรตีนเข้าไปอ่ะ มันทำให้เรากินได้น้อยนะครับ กินได้น้อยแล้วก็ เหมือนเราอิ่มนานครับ เพราะมันใช้เวลาย่อยค่อนข้างนานนะครับ ก็ แนะนำให้กินโปรตีนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลดพวก คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันลงนะครับ มันจะทำให้เราแบบว่าพอเราอิ่มนานอ่ะ เราก็กินได้น้อยลงใช่ไหม พวกแคลอรี่ที่เราได้รับเข้ามาก็จะลดลงนะครับ ก็จะเกิด calorie deficit นะครับผม แล้วต่อไปก็ข้อที่ห้านะครับ คือการพักผ่อนนะครับ หรือการแบบว่านอนให้มีคุณภาพนะครับผม ก็ในขณะที่เราพักผ่อนเนาะหรือแบบการหลับสนิทนะครับ ร่างกายของเรานะครับ จะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาก็คือฮอร์โมนเลปตินนะครับ ฮอร์โมนเลปตินนะครับ ก็จะช่วยให้เราอะอยากอาหารลดลงนะครับ ก็แล้วก็ยังช่วยในการ กระตุ้นนะครับการเผาผลาญไขมันนะครับในขณะที่เราหลับสนิทอีกด้วยนะครับฮอร์โมนตัวนี้นะครับส่วนในตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดเรานอนไม่หลับนะครับนอนน้อยพักผ่อนน้อยมีความเครียดนะครับร่างกายของเรานะครับจะหลั่งฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งคือฮอร์โมนเกรลินนะครับฮอร์โมนเกรลินเนี่ยจะมันจะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราอ่ะ อยากกินอาหารนะครับอยากกินอาหารแบบว่าหิวโหยอะไรแบบนี้ครับเป็นฮอร์โมนที่ เป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราอยากกินอาหารมากขึ้นนะครับก็จะสังเกตคนที่นอนดึกนะนอนไม่ค่อยหลับนะครับจะมีอาการแบบว่า หิวตอนคืนอะไรเงี้ยทำให้เราแบบได้รับแคลอรี่ที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะส่งผลให้เรามีไขมันสะสมเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ ลดน้ำหนักไม่ได้ด้วยนะครับก็ จำไว้เลยนะครับว่าการนอนก็สามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้เช่นกันนะครับก็ พยายาม นอนให้มีคุณภาพกันด้วยนะครับต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อที่หกนะครับอันนี้ก็ ผมคิดว่ามันน่าจะแบบสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ ผมจะบอกว่าการลดน้ำหนักหรือลดไขมันที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับแล้วก็ทำได้แบบ ยั่งยืนยาวนานที่สุดก็คือการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้แก่ร่างกายตัวเองนะครับ ยิ่งคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะๆมันจะทำให้ระบบเผาผลาญหรือการเผาผลาญพลังงานเราเพิ่มมากขึ้นนะครับจะสังเกตว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะๆจะเวลากินอ่ะจะทำให้อ้วนยากกว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อน้อยนะครับแล้ววิธีที่เราจะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ก็คือการที่เราออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ weight training เนาะ การ bodyweight นะครับเล่นออกกำลังกายอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยหรือการ cardio นะครับพวกนี้นะครับจะทำให้เรามีมวลกล้ามเนื้อ มวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผม วิธีข้อดีของการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อก็จะทำให้เราแบบรูปร่างเรากระชับขึ้นนะครับเวลาใส่เสื้อหรือแต่งตัวอะไรเงี้ยทำให้เราดูดีขึ้นนะครับบุคลิกภาพดีขึ้นนะครับ ก็ โอเคครับ แล้วก็สาเหตุที่เราแบบอ้วนขึ้นนะครับมีไขมันสะสมที่เพิ่มมากขึ้นนะครับมันเกิดจากพฤติกรรมที่เราทำทุกๆวันนะครับมันคือพฤติกรรมที่คุณทำมาในทุกๆวันน่ะแล้วมันเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับอย่างคุณแบบกินของทอดของมันทุกวัน อ่านอนไม่เพียงพอไม่มีการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ กินแต่แบบของที่มันไม่มีประโยชน์นะครับมันก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับจน ระยะเวลาหนึ่งมันก็ออกมาเป็นน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็วิธีก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมในแต่ละวันนะครับก็ อย่างที่ผมบอกมาเลยครับก็คือหกข้อที่บอกมานะครับก็คือค่อยๆเปลี่ยนนะครับอย่างแบบเราเริ่มดื่มข้อหนึ่งใช่ไหมก็คือเราดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับ ข้อสองก็คือลดหรือเลี่ยงพวกของทอดของมันของหวานอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆนะครับก็ค่อยๆลดเนาะค่อยๆลดแล้วก็เลี่ยงไปนะครับแล้วก็คือกินให้น้อยลงอะอะไรประมาณนี้ครับข้อสามก็คือกินของที่มีไฟเบอร์สูงนะครับเพื่อช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญแล้วก็กระตุ้นระบบขับถ่ายของเรานะครับข้อสี่ก็คือการกินโปรตีนให้มากขึ้นนะครับเพราะว่า โปรตีนอ่ะมันจะเป็นสารอาหารที่ย่อยช้ากว่าพวกคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันนะครับ จะทำให้เราได้รับแคลอรี่อินที่ลดลงนะครับผม แล้วก็ข้อ ห้า การนอนก็สำคัญนะครับ คือควรนอนให้มีคุณภาพนะครับ อย่างน้อยก็ หกถึงแปด ชั่วโมงเนาะ ก็คือนอนให้มีคุณภาพนะครับ หลับให้สนิทนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ ไปออกกำลังกายนะครับผม ก็นี่ก็คือ หก ข้อนะครับที่ผมใช้ ก็คือผมทำมาโดยตลอดนะครับ ทำมาเรื่อยๆนะครับ จนทำให้ผมแบบมีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่ต่ำ โอเคครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ เอา หก วิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ โอเค ไปแล้ว